ประมาณเดือนหนึ่งแล้วช่อง5เขาก็มาติดต่อผมผมก็ไม่ได้ไป
เดือน
แล้วก็วันนั้นช่องอะไรก็ไม่รู้ก็ไปติดต่อผมผมก็ไม่ไปบอกแค่นี้ผมก็ไม่ทันแล้ว ถ้าผมไม่ได้ไปออกรายการประชาผมก็ไม่ได้บอกหรอกโอ้โห แล้วแต่พอออกได้2 วันเท่านั้นเองอ่ะโอ้โหบาแบบรับหิ้วบานเลย
ก็ตั้งแต่ที่มาถ่ายก็ขายดีตลอดเลย
อ่า
ตั้งแต่พี่ออกมาก็ได้พบพี่นั่นแหละ
เออ
พอไม่ได้พบพี่ก็คนรอบนอกก็ไม่รู้จักหรอก
โควิดก็
โหโควิดคนกินทะเลาะกันเลยพี่
เหรอ
จริงๆโควิดอะ แย่งกันเลยพี่
ใช่ใครเห็น
คือเขาอะมันช่วงโควิดแล้วมันหาของกินยากไง แล้วเขาอะมาเห็นพี่ออกรายการด้วยอะไรด้วยแล้วก็มันก็เลยกลายเป็นแบบ โอ้โหแบบคนหัวลงหัวรอมากันหมดเลย
ออเดอร์สูงสุดกี่ไม้
โอ้200-300 ไม้พี่
คนเดียว
คนเดียวครับคืออันนี้ก็ซื้อไปกินเลยนะโอ้โหเมื่อวานอย่างแน่นเลยพี่
โอ้เมื่อวานแน่นมาก
เมื่อวานหมดตั้งแต่ 5:30 กว่าๆหมดแล้วเมื่อวานเกือบ 2,000 ไม้อะพี่ คนเทพจะมาตลอดเลยวันนี้ก็ลูกค้าเทพมาหลายเจ้าแล้วคนละ60 ไม้คนละ40 ไม้เขาจะโทรมาก่อน ชัยนาทลพบุรีสุพรรณปทุมแล้วก็นครสวรรค์ก็มีครับสมชายหมูปิ้งครับอยู่ตรงฐานะสุขครับตลาดเจ้าพรหมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ทั่วเลยนะเนี่ย